สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายจ๋าก็จะมาพูดถึงความห่วงใยเนาะ หัวอกคนเป็นแม่นะคะ ที่ห่วงใยลูก ยายจ๋าได้ไปฟังเพื่อนคนนึงเนาะ พูดถึง อ่า แม่มาอยู่ต่างแดนนะคะ ได้พูดได้คุยกับลูกทางเมืองไทย ห่วงใยมากมายนะคะ หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะ มันเกิดปัญหาในช่วงนี้ ต่างคนต่างให้กำลังใจกัน คิดถึงสุดใจกลับไปไม่ได้ อย่างยายจ๋าก็ในฐานะแม่ แล้วก็ในฐานะลูกด้วยเนาะ เป็นปีแรกที่ยายจ๋าไม่ได้กลับบ้าน และปีนี้เป็นปีที่ยายจ๋าช้ำใจมากๆที่เสียพ่อ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้กลับบ้านด้วยเนาะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องผ่านไปเนาะ เราต้องเข้มแข็ง เพราะคนที่อยู่จะต้องเติมกำลังใจให้กันและกัน แม่ก็ต้องการกำลังใจจากเรานะคะ เราก็ต้องการกำลังใจจากแม่ และสิ่งสำคัญ ยายจ๋ายังมีครอบครัวลูกๆหลานๆที่นี่ด้วยที่คอย อ่า ต้องห่วงใยต้องดูแลกันเนาะ วันนี้ยายจ๋าจะเปิดประเด็นคำว่าห่วงใยเนาะ การปรึกษานะคะ ลูกเจ็บปวด ยายจ๋าเนี่ยโชคดีที่ได้หอบลูกๆนะคะ อ่า ลูกสาวมาอยู่นี่ แล้วก็มามีลูก อ่า ลูกครึ่งอีกคนหนึ่งเนาะแล้วก็มีหลานอีกสองคนนะคะ นั่นก็คือครอบครัวของยายจ๋าที่นี่ จุดที่ห่วงก็เหลือแต่แม่พี่น้อง แต่มันก็จะเป็นห่วงไปอีกแบบเนาะ หัวใจห่วงใยนะคะ แต่คำว่าห่วงลูกเนี่ยมันสุดใจ เรามาย้อนถึงนะคะ ถึงวันแรกที่เราก้าวเข้ามา แล้วแม่ห่วงเราเนาะ คอยย้ำ คอยเตือน คอยบอก คอยบอกสอนเสมอกับยายจ๋านะคะ เหนื่อยได้กับงานนะคะ แต่อย่าลืมกำลังใจที่เราจะต้องหยอดเต็มให้กับตัวเอง คำนี้แม่ก็เคยบอกยายจ๋าเสมอ เคยบอกว่าถึงเราจะเกิดมาจนนะคะ แต่เราไม่จนใจไม่จนความสุข เราสร้างได้ เราแบ่งปันได้ ถึงแม้ครอบครัวเราจะกินเกลือ แต่เรารักกันสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญของครอบครัวที่พ่อแม่คอยย้ำสอนยายจ๋าเสมอ ถึงวันนี้นะคะ ยายจ๋ามาทำงานตรงนี้ ยายจ๋าภูมิใจในสิ่งที่ยายจ๋าทำ เพราะว่ายายจ๋าได้ช่วยเหลือพ่อแม่ครอบครัว พี่ๆน้องๆในแบบที่ยายจ๋าทำได้นะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สุขใจ และความห่วงใย มากมายก็คือ
เราจะเริ่มเข้าใจ
ยามเจ็บป่วยเนาะ
เจ็บตาย
เมื่อก่อน สาม ปีแรกนะคะ ยายจ๋ายังไม่ทันได้เอาลูกสาวมาอยู่ด้วย ยามเขาเจ็บป่วยเราแทบใจจะขาด
พระพุทธเจ้าท่าน
อ่า หัวอกคนเป็นแม่นึกถึงลูกเนาะ แล้วมาได้ยินเพื่อนที่พูดถึงในช่วงนี้หวังที่จะเอาลูกมาทางยุโรปโรงเรียนปิดพอดีเนาะ
กว่า สองพันหกร้อย
ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วทีนี้ถึงเวลาวิ่งกระดาษทุกอย่าง แล้วมันเป็นไปไม่ได้
ลอง
หัวใจแม่สลายนะคะ วิ่งทุกอย่างทางยุโรปจนเสร็จหมดแล้วอะ อืม เหลือเพียงแค่ซื้อตั๋ว ผลสุดท้าย อ่า ลูกชายมาไม่ได้ เพราะว่า ถ้ามาอยู่นี่ สอง อาทิตย์แล้วกลับไปจะต้อง ต้องไป ถูกกักตัวที่เมืองไทยอีก สิบสี่ วัน
เข้าใจว่า
จะไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ
โลกที่ว่างจาก
อันนี้บอกเลยว่ายายจ๋าร้องไห้ตามเลยนะ มันเป็นความรู้สึกว่า เรา เราอะมีเวลาครั้งหนึ่งที่ได้ เอ่อ หนึ่งปีที่ได้จะ ตั้งใจเอาลูกมาเที่ยวเนาะ เหมือนยายจ๋าเนี่ยรอเวลานะคะ ลูกชายเหมือนกันนะ มักซิมเนี่ยรักเมืองไทยมาก รอเวลาที่จะไปเมืองไทย ปีละครั้ง ครั้งละหนึ่งเดือน แต่พอถึงเวลานะคะ ถึงเวลาแล้วมันเป็นไม่เป็นไปตามที่หวัง
ดีที่เรามีผู้ชี้ทางแล้ว
อืม ก็รู้สึกเศร้าเนาะ
พระพุทธเจ้า
แต่
ครูบาอาจารย์
แต่นะคะ มันก็ต้องก้าวข้ามไป วันนั้นเห็น
เส้นทาง
อ่า พี่เขาน้ำตาย้อยแล้วก็บอกเลยว่า โอเค
เราอาจจะมี
ยังไงมันก็ต้องข้ามผ่านพ้นไป ปีหน้าต้องดีกว่านี้แน่นอน เพราะโลกวิบวับนี้ทำร้ายจิตใจทุกคนจริงๆ ทำร้ายจิตใจทุกคนจริงๆ ไม่ใช่แค่ยายจ๋านะคะ ปีนี้เนาะ เป็นปีที่ช้ำ ปีที่เจ็บ ปีที่ต้องดูแลรักษาชีวิตตัวเอง
เราแค่
อ่า ป้องกัน อ่า ความปลอดภัยของครอบครัว ทั่วโลก ที่เราเจอวิกฤตนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมพลัง ให้ตัวเองให้เข้มแข็ง และอย่าลืมนะคะ ห่วงใยครอบครัว ห่วงใยคนที่เรารัก เริ่มต้นจากห่วงใยตัวเองซะก่อน เราเป็นคนสำคัญที่จะต้องดูแลคนที่เรารัก เราจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะ สิ่งไหนที่ช่วยเหลือเราได้เหมือนวิตามินซี วิตามินดี หรือไม่ว่าอะไรทั้งนั้นที่ได้ทำให้เราเข้มแข็งและต่อต้านโรค ไวรัสนี้เนาะ อ่า ไวรัส สิบเก้า นี้ไปได้นะคะ ทำนะคะ ยี่สิบสี่ ไวรัส ยี่สิบสี่ พูดผิด <laughs> ทำนะคะ ดูแลตัวเรา ดูแลครอบครัวเรา ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อต่อต้าน เพื่ออยู่กับมัน ได้อย่างปลอดภัยนะคะ โรคนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ อ่า โรคโรคเนาะ ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ายายจ๋าเสียงไม่ออกเนาะ อ่า มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ มันไม่หนีเราไปไหน ตัวเราเท่านั้นที่จะต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเพื่อต่อต้าน เพื่อยืนอยู่กับมันอย่างปลอดภัย
เพราะขณะ
อย่าลืมนะคะเราคือคนสำคัญ
เรากำลังเห็นภายใต้พื้นชา
เราควรระมัดระวัง เราควรดูแลตัวเองให้ดี
ภายใต้ภาษาชีวิตที่
และเราก็จะไม่ทำ อ่า ให้พ่อแม่มาห่วงใยเรา
มันไม่ใช่ความ
เนาะ ไม่ให้ครอบครัวเป็นกังวล วันนี้เรายังโชคดี ครอบครัวเรายังผ่านพ้น อ่า โรคภัยไข้เจ็บนี้นะคะ และก็ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไป ชีวิตเรามีค่า สร้างคุณค่าในแบบของเรา ดูแลตัวเราและครอบครัวเรา ด้วยความสุขในแบบที่เราทำได้ นะคะ อย่าเอาครอบครัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร ทุกๆครอบครัวมีปัญหาแตกต่างกัน ครอบครัวยายจ๋าก็มีปัญหาอย่างลูกสาวตอนนี้อย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างมันก็ต้องเดินหน้าต่อไป ทุกอย่างมันต้องผ่านพ้นไปได้ เราต้องช่วยกันและประคับประคองกันนะคะ แม้จะหนักหนาแค่ไหนให้นึกไว้เลยว่านี่ไม่ใช่ปัญหาครั้งแรกในชีวิตของเรา นะคะ ตั้งแต่เกิดมาครึ่งคนเนาะ ย้อนเข้าหาตัวเองเลย เรา เราเจออะไรมาบ้าง เรา เรายังผ่านมาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องผ่านไปได้เช่นกัน ผ่านไปได้อย่างผู้มีชัย ผ่านไปได้อย่างหัวใจมีพลังนะคะ พี่น้องจ๋า เราคนไทยไกลบ้านสู้ๆ เติมกำลังใจและส่งพลังนี้ถึงกันและกันนะคะ สิ่งสำคัญตัวเราเท่านั้นที่จะยึดมั่น ถือมั่นและลงมือทำในสิ่งที่เราต้องการ <coughs> ดูแลตัวเราให้มีสุขภาพที่ดีเข้าไว้ อากาศหนาวๆแล้วนะคะในยุโรป เนาะ หัวอกคนไทยไกลบ้าน ปีหนึ่งไม่ได้กลับบ้านนี่แสนทรมานนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ยายจ๋าเจ็บและทรมาน แต่ว่าเราต้องผ่านพ้นไปให้ได้ เราจะผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ
ในโลก
เพราะฉะนั้นนะคะ ชีวิตคนไทยไกลบ้านอย่างเราเรา ถ้าเราไม่เข้าใจกันใครจะมารู้ใจเรา
มาจากในโลก
ถ้าเราไม่เติมกำลังและกอดตัวเองให้แน่นๆยามหนาว ใครเล่าจะกอดเราให้อบอุ่นได้ นะคะ ลุกขึ้นมา
และแน่นอนต้องมีความ
เราต้องผ่านพ้น
บ้าง
กับทุกปัญหาให้ได้นะคะ ถึงแม้มันจะเจ็บปวดแค่ไหน เราก็ต้องเดินหน้าต่อไป
มากเกินไป
ทุกข์กับสุขเป็นของที่อยู่คู่กัน
ซึ่งส่ง
หนีมันไม่พ้น
ความรู้สึก
แต่เราอย่าเก็บมันไว้นาน
ความสุข กับการ
สร้างพลังเติมรอยยิ้ม
มันช่าง
หลายๆทางให้กับตัวเอง สมัยนี้มีโอกาสมีความสุขในโลกออนไลน์ มีโอกาสมีกำลังใจกับพี่น้องทาง YouTube อันนี้เป็นโอกาสของทุกๆคน นะคะ เติมพลังไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ถ้ารักและห่วงใยครอบครัว อย่าลืมดูแลตัวเราให้มีสุขภาพดีนะคะ เราจะได้ดูแลครอบครัวตลอดไปอย่างมีความสุขค่ะ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ ฝากแชร์นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆของยายจ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ของเขา